คนที่ความจำเสื่อมหลังอุบัติเหตุทางรถยนต์ใครๆก็บอกว่าผมมีภรรยาเป็นประธานบริษัทพันล้านแต่ผมนอนอยู่ในห้องผู้ป่วยสามวันแล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาคนผู้ช่วยของเธอวิ่งมาอธิบายกับผมคุณผู้ชายประธานหลิวเป็นห่วงคุณมากนะคะในวันแรกที่คุณเข้าโรงพยาบาลประธานหลิวก็รีบเช่าเครื่องบินเหมาลำจากต่างประเทศกลับมาทันทีเขาไม่มีแฟนหรอกชินซินเยเว่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วแก้ต่างให้เพื่อนสนิทตามที่ฉันรู้มาเมื่อห้าปีก่อนถึงแม้เขาจะไปต่างประเทศกับหลีรั่วอวี แต่เขาก็ไม่ได้คบกับหลีรั่วอวีครั้งนี้ที่กลับประเทศเขาก็กลับมาคนเดียวหลีรั่วอวีไม่ได้กลับมาด้วยพี่ใหญ่ตระกูลชินต่อไปนี้ผมกับอิงเซวีนจะเป็นได้แค่คนแปลกหน้าต่อกันเท่านั้นถ้าพี่จะพูดแทนเขาละก็ได้โปรดหุบปากของพี่ไปผมไม่อยากฟังเย่เฉินพลันเดือดดาลขึ้นมาเขาปล่อยวางไปแล้วอย่างน้อยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือความเสียดายในวัยเยาว์ที่ไม่ได้มาครอบครองเขาไม่ใช่ตัวสำรองของใครถึงแม้เมื่อห้าปีก่อนเจียงอิงเซวีนจะบอกว่าเห็นเขาเป็นแค่น้องชายเขาก็ไม่เคยยอมแพ้เขาคิดว่าตัวเองยังคงพิเศษสำหรับเจียงอิงเซวีนตราบใดที่ข้างกายเขาไม่มีผู้ชายคนอื่นผมก็ยินดีที่จะรอเขาแต่หลังจากที่ได้รับข้อความตอบกลับนั่นเขาก็เพิ่งจะตกใจตื่นรู้ขึ้นมาว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ข้างกายเขามีผู้ชายอีกคนไปแล้วแต่เขากลับไม่รู้เรื่องเลยดังนั้นเขาจึงตามสืบเรื่องหลี่รั่วอวีคนนี้แล้วเขาก็แอดวีแชทของหลี่รั่วอวีถึงได้เห็นว่าในโมเมนต์ของหลี่รั่วอวีมีแต่เรื่องของเจียงอิงเซวีนในช่วงเวลากว่าหนึ่งปีที่เจียงอิงเซวีนทำเย็นชากับผมเขากลับไปอยู่กับผู้ชายอีกคนมาตลอดเขายังไปต่างประเทศกับหลี่รั่วอวีด้วยตั้งแต่วินาทีที่รู้ความจริงเขาก็ตัดสินใจที่จะปล่อยวางและตอนนี้ไม่ว่าเจียงอิงเซวีนกับหลี่รั่วอวีจะคบกันอย่างเป็นทางการหรือไม่เขาก็ต้องเคยมีความคิดที่จะคบกับหลี่รั่วอวีไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ปล่อยให้หลี่รั่วอวีมาวงเวียนอยู่ข้างกายเขาเติบโตมาด้วยกันเย่เฉินย่อมเข้าใจเจียงอิงเซวีนดีเขาดูเหมือนจะอ่อนโยนแต่จริงๆแล้วมีกำแพงสูงมากก็เหมือนกับที่เขาเอ็นดูผมมาหลายปีพอรู้ว่าผมมีความรู้สึกแบบนั้นกับเขาเขาก็รีบตีตัวออกห่างทันทีดังนั้นผมจึงทำตามที่เขาต้องการอีกอย่างก็ไม่ได้ติดต่อกันมาห้าปีแล้วเขาควรจะยอมรับผลลัพธ์ที่ว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นคนแปลกหน้าต่อกันได้แล้วสิตอนนี้มาให้ฉินซินเยเว่เป็นแม่สื่ออีกนี่มันเรื่องอะไรกันเขาไม่ได้ให้ฉันมาเป็นแม่สื่อฉันแค่มาในฐานะคนนอกเพื่อชี้แจงความจริงที่ว่าเขาไม่มีแฟนฉินซินเยเว่เอ่ยปากชี้แจงอีกครั้งเย่เฉินหันหน้าไปมองนอกหน้าต่างรถเห็นได้ชัดว่าไม่คิดจะคุยเรื่องนี้กับฉินซินเยเว่ต่อแล้วฉินซินเยเว่ไม่ถนัดในการพูดคุยกับผู้ชาย จึงเงียบไปทันทีตลอดทางรถติดรถทั้งสองคันที่ติดแงกในที่สุดหลังจากผ่านไปกว่าชั่วโมงก็มาถึงบ้านตระกูลฉินทีละคันเสี่ยวเยเวียนชินคุณปู่ฉินกับคุณย่าฉินส่งคนมารอที่ประตูพอได้ยินว่าคุณหนูกับคุณชายกลับมาก็รีบพากันไปที่ประตูใหญ่เพื่อรับคนคุณปู่คุณย่าผมที่เพิ่งลงจากรถปล่อยมือหลิวหรูเยี่ยนแล้วเดินเข้าไปกอดผู้สูงวัยทั้งสองน้ำเสียงอบอวลไปด้วยความอบอุ่นผมกลับมาแล้วครับคุณปู่ฉินผู้ซึ่งปกติจะดูน่าเกรงขามขอบตาก็ชื้นขึ้นมาทันทีอื้มส่วนคุณย่าฉินก็ร้องไห้ออกมา โดยตรงกลับมาแล้วก็ดีกลับมาแล้วก็ดีคุณย่าอย่าเสียใจไปเลยครับต่อไปนี้ผมจะไม่ไปจากข้างกายคุณย่าอีกแล้วผมปลอบโยนเบาๆครับคุณย่าฉินค่อยๆสงบอารมณ์ลงแล้วเอ่ยปากเรียกหลิวหรูเย็นแล้วจูงมือพวกเราคนละข้างเดินเข้าไปในบ้านเก่าของตระกูลฉินวันนี้บ้านเก่าตระกูลฉินถูกกำหนดให้คึกคักเป็นพิเศษอบอุ่นเหมือนวันปีใหม่ผมใช้เวลาสองวันที่แสนอบอุ่น และมีความสุขที่บ้านตระกูลฉินคุณปู่ผู้น่าเกรงขามแต่ใจดีคุณย่าที่อารมณ์ขันและช่างพูดแล้วก็ยังมีพี่สาวสี่คนที่พอถึงบ้านก็เริ่มแย่งความสนใจจากผมไม่มีใครเลยที่ไม่ทำให้ผมรู้สึกยินดีโดยเฉพาะตอนที่พี่สาวทั้งสี่พาผมไปยังที่ที่ผมเคยไปเล่นบ่อยๆก่อนอายุสี่ขวบผมกลับรู้สึกถึงความผูกพันที่จางมากๆอยู่ในใจลึกๆราวกับว่าผมยังพอจำสิ่งเหล่านี้ได้ชิงช้าเล็กๆในสวนรังนกที่พวกพี่สาวกับผมช่วยกันตกแต่งแล้วก็ดอกไม้ที่ผมปลูกรวมถึงห้องเจ้าชายที่ผมเคยอยู่ตอนเด็กๆหลายปีขนาดนี้ตระกูลฉินยังคงเก็บมันไว้ทำให้ในใจของผมทั้งอบอุ่น และขมขื่นซาบซึ้งจนอยากจะร้องไห้ที่แท้ตอนที่ฉูเซิงถูกคนตระกูลฉูห้าคนรักดังชีวิตผมก็ถูกคนตระกูลฉินหกคนรักอย่างเงียบๆเช่นกันเพียงเพราะท่าทีของฉูจวินเซิงกับฉินฟางหัวคนตระกูลฉินทั้งหกคน จึงจำต้องตัดขาดการติดต่อกับผมอย่างเจ็บปวดแม้แต่งานแต่งงานของผมพวกเขาก็ไม่กล้ามาปรากฏตัวเพราะกลัวว่าฉูจวินเซิงกับฉินฟางหัวจะโกรธผมทุบตีผมด่าทอผมเป็นอีกวันที่น่าประทับใจไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่หลิวหรูเยี่ยนก็เข้ามาในห้องและกอดผมที่กำลังนอนคว่ำดูรูปอยู่บนเตียงเบาๆผมหันไปมองเธอถึงแม้ขอบตาจะแดงเล็กน้อยแต่เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ดีมากคุณปู่คุณย่าแล้วก็พวกพี่สาวรักผมมากจริงๆนะผมยิ้มพูดหลิวหรูเยี่ยนจูบแก้มของผมเบาๆเพราะผมคู่ควรให้พวกเขารักน้ำเสียงของผู้หญิงคนนั้นอ่อนโยนเกินไปและสายตาก็อ่อนหวานเกินไปจนในใจผมอดไม่ได้ที่จะเกิดระลอกคลื่นผมรีบแกล้งทำเป็นดูโทรศัพท์ต่อแต่แล้วผมก็สังเกตเห็นเวลาบนโทรศัพท์และอดประหลาดใจไม่ได้เพิ่งจะบ่ายสามโมงเองทำไมคุณกลับมาเร็วจังสี่จิ้งรันลงจากเครื่องบินแล้วกำลังพาฉูเซิงมาที่บ้านตระกูลฉินหลิวรูเยียนยื่นแขนเรียวยาวของเธอดึงผมลุกขึ้นจากเตียงเบาๆฉันแจ้งเยเว่หลานให้พาคนตระกูลหลิวทั้งหมดมาที่บ้านเก่าตระกูลฉินรวมถึงคนตระกูลฉูและฉินจื้อเต๋อด้วยเมื่อสามปีก่อนตระกูลฉูหลอกเขาได้อย่างไรและทำไมถึงหลอกเขาวันนี้จะมีการพิพากษาความจริงเธอกำชับเป็นพิเศษว่าให้บันทึกวิดีโอตลอดกระบวนการถึงตอนนั้นเธอจะทำเป็นวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานไม่ว่าผมจะความจำแตกแยกไปช่วงเวลาไหนเธอก็จะให้ผมได้ดูหลักฐานวิดีโอนี้ด้วยตาตัวเองเพื่อให้ผมเข้าใจว่าความรู้สึกของผมไม่ใช่ลูกศรทางเดียวมาโดยตลอดเธอมีการตอบสนองเสมอพอได้ยินว่าฉูเซิงกำลังจะมาถึงบ้านตระกูลฉินแววตาของผมก็ฉายแววเย็นเยียบนี่ที่ติดค้างผมไว้ก็ควรจะสสางบัญชีกันได้แล้วแต่แล้วผมก็นึกถึงผู้หนุนหลังที่ฉูเซิงหามาได้จึงถามไปว่าแล้วเจียงโรละคืนนี้ก็ถึงแล้วหลิวหรูเยี่ยนยิ้มจางๆพลางสะกดความเย็นเยียบที่เสียดกระดูกไว้ต่อหน้าผมทางด่านศุลกากรเฝ้าระวังไว้แล้วพอเธอลงจากเครื่องก็จะถูกคุมตัวไปทันทีเจียงโรอยู่ต่างประเทศมาหลายปีกล้าทำธุรกิจทุกอย่างชื่อเสียงเน่าเฟะไปนานแล้วตอนนี้อยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในประเทศอย่างน้อยก็ต้องอีกสองวันถ้าเธอไม่ได้ทำผิดคุณก็ใส่ร้ายเธอไม่ได้ผมคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามอีกว่าเธอจะช่วยชูกรุ๊ปผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไรเรื่องสงครามธุรกิจผมย่อมไม่สู้หลิวหรูเยี่ยนเข้าใจแต่ผมไม่อยากให้ชูเซิงสมหวังเด็ดขาดนอกจากอัดฉีดเงินทุน เพื่อชดเชยแล้วก็ไม่มีทางอื่นหลิวหรูเยี่ยนลูบหัวของผมวางใจเธอภรรยาของคุณเก่งมากจะไม่ให้โอกาสเขาพลิกสถานการณ์ได้หรอกคุณนี่หยิ่งจริงๆแต่เธอก็กำลังต่อสู้เพื่อผมตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูภายนอกส่วนเรื่องส่วนตัวระหว่างผมกับเธอค่อยว่ากันหลังจากจัดการศัตรูภายนอกแล้วงั้นคุณก็พยายามเข้านะอย่าแพ้ให้เจียงโหรละผมค่อยๆเอาหน้าแนบกับอกของเธอฟังเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของเธอพยายามแก้แค้นแทนผมให้ได้ก่อนที่ผมจะฟื้นความจำบางทีหลังจากที่ผมฟื้นความจำแล้วอาจจะไม่ได้เกลียดคุณมากขนาดนั้นตกลงหลิวหรูเยี่ยนใช้แขนซ้ายโอบผมไว้ในอ้อมแขนแล้วลูบบนหัวของผมผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเรื่องความรักระหว่างชายหญิงเธออาจจะไม่มีประสบการณ์ไปเชื่อคำแนะนำโง่ๆของหลิวเยว่หลานเลยจัดการได้เละเทะไปหมดแต่เรื่องการรับมือกับศัตรูเธอไม่เคยพ่ายแพ้ตระกูลฉูกล้าทำร้ายคนของใจเธอก็ต้องกล้ารับการแก้แค้นของเธอไปกันเถอะเราลงไปรอข้างล่างกันผมเงยหน้าขึ้นอื้มหลิวหรูเยี่ยนคลายอ้อมกอดจากผมเปลี่ยนเป็นจับมือผมแล้วจูงผมเดินออกไปนอกประตูก่อนลงจากเครื่องบินสี่จิ้งรันแก้มัดให้ฉูเซิงแล้วให้บอดี้การ์ดหญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เหมาะสมให้เขาทรงผมก็ถูกหวีอย่างเรียบร้อยและเพื่อให้ฉูเซิงเชื่อฟังสีจิ้งรันก็ค่อยๆเอาผ้าขนหนูที่ชุบยาให้ฉูเซิงสูดดมฉูเซิงอ่อนแรงไปทั้งตัวในทันทีทั้งตัวชาจนพูดไม่ออกไปเถอะพี่ชายกับพี่สะใภ้ของแกรอแกอยู่ที่บ้านตระกูลชินนะสีจิ้งรันตบแก้มของฉูเซิงเบาๆอย่างพึงพอใจไม่ได้มีเรื่องน่าสนใจสำหรับเธอมานานแล้วเรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลฉูกับหลิวหรูเยี่ยนทำให้เธอสนใจขึ้นมาไม่รู้ว่าฉูเซิงไปทำอะไรให้หลิวหรูเยี่ยนโกรธได้ขนาดนี้ถึงกับไม่ไว้หน้าใครเลยถึงกับให้เธอลงมือจับคนโดยตรงแถมยังกำชับว่าไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตามเธอต้องไปฟังเรื่องทั้งหมดให้ได้ต้องน่าสนใจมากแน่ๆเมื่อได้ยินคำพูดของสีจิ้งรันใบหน้าของฉูเซิงก็ซีดเผือดขณะเดียวกันก็สับสนเล็กน้อยตระกูลฉินทำไมถึงเป็นที่บ้านตระกูลฉินและฉูเซิงทั้งหวาดกลัวและสับสนไปตลอดทางถูกสีจิ้งรันโอบไว้ในอ้อมแขนขึ้นรถอย่างเปิดเผยมุ่งหน้าไปยังบ้านตระกูลฉินฉูเซิงที่ปรากฏตัวที่สนามบิน โดยมีหญิงสาวสวยสูงโปร่งโอบกอดอยู่ก็กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลในทันทีเหล่าแฟนคลับสมองกลวงของฉูเซิงต่างก็อยู่ไม่สุขไหนว่าหายตัวไปไงทำไมถึงกอดกับสาวสวยเดินออกจากสนามบินส่วนฝ่ายที่สนับสนุนชูเยียนอย่างเป็นทางการก็เยาะเย้ยแฟนคลับสมองกลวงของชูเซิงอย่างหนักชูเซิงย่อมไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้บนอินเทอร์เน็ตต่อให้รู้เขาก็ไม่มีเวลามาสนใจสิ่งที่ชูเซิงกลัวที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ผลกระทบจากแฟนคลับยิ่งไม่ใช่การบูลลี่ในโลกออนไลน์แต่เป็นหลิวรูเยียนจนกระทั่งสีจิ้งรันพาชูเซิงเข้ามาในบ้านเก่าตระกูลฉินเมื่อชูเซิงเห็นคนคุ้นหน้าเต็มบ้านในใจก็หวาดกลัวจนถึงขีดสุดไม่นะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ใครก็ได้ช่วยฉันทีพี่โรทำไมพี่ยังไม่มาช่วยฉันอีกน้ำตาของชูเซิงไหลพรากเหมือนไข่มุกที่ขาดสายคนฉันพามาให้แล้วนะเงื่อนไขติดไว้ก่อนนะสีจิ้งรันยิ้มพลางโบกมือให้หลิวรูเยี่ยนพอเธอปล่อยมือชูเซิงก็ทรุดลงไปกองบนพื้นเห็นได้ชัดว่าฤทธิ์ยายังไม่หมดในตอนนี้คนตระกูลฉินนั่งอยู่ทางซ้ายคนตระกูลหลิวนั่งอยู่ทางขวาคนตระกูลฉูทุกคนยืนอยู่ส่วนฉินจื้อเต๋อสองพ่อลูกก็ก้มหน้ายืนอยู่ข้างๆหลิวรูเยี่ยนกับชูเยียนนั่งอยู่บนโซฟาสองที่นั่งทางขวามือของคุณปู่และคุณย่าฉินในห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยผู้คน และตำแหน่งที่สีจิ้งรันปล่อยตัวฉูเซิงก็อยู่ห่างจากชูเยียนและหลิวหรูเยี่ยนเพียงห้าก้าวเมื่อมองแวบแรกก็เหมือนกับว่าฉูเซิงกำลังคุกเข่าอยู่ต่อหน้าชูเยียนและหลิวหรูเยี่ยนหลิวหรูเยี่ยนตอบสีจิ้งรันด้วยคำสั้นๆคำหนึ่งจากนั้นสายตาเย็นเยียบก็กวาดมองฉูเซิงพวกคุณจะพูดเองหรือจะให้ฉันถามน้ำเสียงของเธอเย็นเยียบขณะที่เอ่ยปากในห้องนั่งเล่นที่กว้างใหญ่เงียบกริบชูเซิงและคนตระกูลฉูต่างก้มหน้าไม่กล้าสบตากับหลิวหรูเยี่ยนที่แผ่ไอสังหารเย็นเยียบออกมาจะบอกว่าพวกเขาได้รับเชิญมาก็เหมือนกับถูกจับมามากกว่าคนที่มาจับพวกเราคือคุณหนูสามตระกูลหลิวหลิวเมิ่งเหยาเธอพูดอย่างชัดเจนว่าฉูเซิงอยู่ที่บ้านตระกูลฉินแล้วรอให้พวกเขาไปรวมญาติพวกเขาไม่อาจตัดขาดจากกันและกันได้และก็รู้ว่าความจริงเมื่อสามปีก่อนไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไปชูเยียนยังไม่ฟื้นความจำไม่มีใครสามารถปกป้องพวกเราต่อหน้าหลิวหรูเยี่ยนได้อีกแล้วพวกเขาไม่มีทางเลือกทำได้เพียงขึ้นรถของหลิวเมิ่งเหยามาที่บ้านตระกูลฉินเพื่อรับการพิพากษาท่ามกลางความเงียบหลิวเมิ่งเหยาหัวเราะเยาะออกมาที่แท้คนตระกูลฉูก็รู้จักคำว่าละอายใจเหมือนกันคนตระกูลฉูหายใจเป็นจังหวะเดียวกันพวกเขาไม่ใช่ว่าละอายใจแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหนถ้าจะเปิดปากพูดก็ต้องเริ่มจากเรื่องของฉูเซิงเพราะเรื่องนี้ฉูเซิงเป็นคนนำแต่พวกเขาไม่สามารถพูดต่อหน้าความโกรธเกรี้ยวของหลิวหรูเยี่ยนได้จริงๆว่าเมื่อสามปีก่อนฉูเซิงร้องให้จนสลบไปอย่างไรสุดท้ายพวกเขาถึงต้องเสี่ยงเพื่อฉูเซิงบีบบังคับให้ชูเยียนสละหลิวหรูเยี่ยนให้งั้นก็เริ่มจากคุณหมอฉินผู้มีจรรยาบรรณแพทย์เป็นเลิศไม่มีใครเทียบได้ก่อนแล้วกันหลิวเมิ่งเหยามองไปยังฉินจื้อเต๋อจางๆคุณคงจะรู้สถานการณ์วันนี้ถ้าไม่ตายก็ต้องเจ็บหนักใครไม่พูดความจริงคนนั้นจะต้องลำบากเธออยากรู้จริงๆว่าฉินจื้อเต๋อสุนัขที่พี่สาวใหญ่ของเธอเลี้ยงไว้ด้วยเงินทองยอมสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลฉูได้อย่างไรคนตระกูลฉูโง่แล้วฉินจื้อเต๋อที่ไต่เต้าจนเป็นถึงหัวหน้าแผนกของโรงพยาบาลชั้นนำสามแห่งในตอนนั้นก็โง่เหมือนกันเหรอเมื่อได้ยินคำเตือนของหลิวเมิ่งเหยาคนตระกูลฉูและสองพ่อลูกฉินจื้อเต๋อหน้าซีดเผือดทันทีอะไรกันหลิวตระกูลหลิวคิดจะใช้สารเตี้ยเหรอยกเข้ามาพวกที่ชอบดูเรื่องสนุกไม่กลัวเรื่องใหญ่อย่างหลิวเยเว่หลานผิวปากแล้วดีดนิ้วสั่งตู้ทรงที่อยู่หน้าประตูว่าครับคุณหนูรองตู้ทรงรับคำสั่งแล้วก็สั่งบอดี้การ์ดให้ยกของเข้ามาคนตระกูลฉูและสองพ่อลูกฉินจื้อเต๋อมองไปที่ประตูอย่างหวาดกลัวก็เห็นบอดี้การ์ดตระกูลหลิวยกโอ่งน้ำใบใหญ่เดินเข้ามาอย่างมั่นคงตึงโอ่งน้ำถูกวางลงบนพื้นห้องนั่งเล่นอย่างแรงนี่คือโอ่งน้ำเกลือหลิวเยเว่หลานมองเหล่านักโทษที่ตัวสั่นงันงกอย่างขบขันใครโกหกใครไม่พูดความจริงก็จับหัวกดลงไปลิ้มรสความรู้สึกที่น้ำเกลือเข้าจมูกเข้าปากพวกท่านคงยังไม่เคยลองสินะเธอเคยลองแล้วบทลงโทษประจำตระกูลที่แม่เธอคิดขึ้นโหดร้ายมากแสบร้อนจนต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะหายหลังจากได้สัมผัสสองครั้งแค่แม่เธอถลึงตาใส่เธอก็จะเรียบร้อยทันทีหลิวเมิ่งเหยาเหลือบมองบอดี้การ์ดตระกูลหลิวแวบหนึ่งอย่าให้ถึงตายหลักครับคุณหนูสามบอดี้การ์ดตระกูลหลิวเคยลงมือกับคุณหนูรองของตัวเองมาแล้วย่อมรู้ว่าควรทำแค่ไหนพวกคุณทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะชูจวินเซิงถูกสถานการณ์นี้ทำให้ตกใจจนอดตะโกนออกมาไม่ได้ก็แค่เรื่องในครอบครัวจะลากกฎหมายเข้ามาเกี่ยวทำไมหลิวเยเว่หลานหัวเราะเย้ยพวกคุณทารุณลูกชายแท้ๆของตัวเองไม่ผิดกฎหมายเหรอพวกคุณร่วมมือกับหมอเปลี่ยนเวชระเบียนไม่ผิดกฎหมายเหรอรังแกสามีของพี่สาวใหญ่ฉันไม่ผิดกฎหมายเหรอพวกเราตระกูล หลิวฟ้องพวกคุณแล้วเหรอนึกว่าเป็นเด็กทะเลาะกันพอสู้ไม่ได้ก็ไปฟ้องผู้ใหญ่หรือไงชูจวินเซิงถูกสวนกลับจนพูดไม่ออกคนที่มีบารมีที่สุดในที่นี้คงไม่พ้นคุณนายชูฉินฟางหัวเธอไม่เชื่อว่าพ่อแม่บุญธรรมที่เลี้ยงเธอมานานกว่า ยี่สิบ ปีจะทนดูเธอถูกหยามแบบนี้ได้เธอยังมองไปที่คุณปู่ฉินและคุณย่าฉินอย่างน่าสงสารแล้วพูดว่าพ่อคะแม่คะพวกเรารู้ว่าผิดไปแล้วแต่ว่าเสี่ยวเยเวียนก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนี่คะรู้เยียนก็ยังรักเขาอยู่ถือซะว่าเป็นบททดสอบที่เราให้รู้เยี่ยนไม่ได้เหรอคะเพลงคุณปู่ฉินขว้างถ้วยชาลงพื้นแต่กระจายตรงหน้าฉินฟางหัวใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธจัดหุบปากเดี๋ยวนี้คุณย่าฉินโกรธจนตัวสั่นพอสามีระเบิดอารมณ์เธอก็รู้สึกทันทีว่าในใจความอัดอั้นที่ติดอยู่ก็คลายลงบ้างคุณย่าอย่าโกรธคนที่ไม่คู่ควรเลยค่ะผมได้ยินจากพี่ใหญ่ฉินซินเยเว่ว่าคุณย่าฉินเป็นโรคหัวใจถึงจะไม่รุนแรงแต่ก็กระทบกระเทือนใจไม่ได้ดังนั้นผมจึงยื่นมือไปลูบหลังให้คุณย่าฉินเบาๆและเอ่ยปากปลอบคุณย่าฉินเชื่อฟังผมที่สุดพอได้ยินก็ยิ้มออกมาทันทีจะย่าจะฟังหลานย่าไม่โกรธหรอกเขาเป็นใครกันย่าไม่รู้จักเขาเลยจะไปโกรธเขาทำไมพรืดคุณหนูรองหลิวอดหัวเราะออกมาไม่ได้น่ารักกว่าแม่เธอซะอีกจากนั้นหลิวเยเว่หลานก็มองไปที่แม่ของเธอคุณนายหลิวโดยไม่รู้ตัวช่างเถอะแม่เธอช่วงนี้หน้าดำคร่ำเครียดไม่เข้ากับคำว่าน่ารักเลยสักนิดแม่คะฉินฟางหัวมองคุณย่าฉินอย่างไม่อยากจะเชื่อหลายปีที่ผ่านมาถึงเธอจะไม่กลับมาบ้านฉินแต่ทุกครั้งที่แม่เธอเจอเธอก็ยังอยากจะคุยกับเธอเป็นเธอเองที่หลีกเลี่ยงชูจวินเซิงไม่ให้เธอติดต่อกับคนตระกูลฉินโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ธุรกิจของชูจวินเซิงใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆชูจวินเซิงไม่ต้องการให้พวกเขามาเกาะผลประโยชน์ของตระกูลชูเพราะอย่างไรเสียป้าทั้งสี่ของตระกูลฉินก็อยู่ในชื่อของเธอในตอนนั้นเองโทรศัพท์ของคุณปู่ฉินก็ดังขึ้นเดิมทีเขาตั้งใจจะตัดสายแต่พอเห็นเบอร์ที่โชว์ก็รีบรับสายทันทีท่านครับทำไมท่านถึงได้ท่านฉินลูกน้องของผมได้รับข่าวว่าที่บ้านเก่าตระกูลฉินเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันขึ้นมีเรื่องแบบนี้จริงหรือเปล่าปลายสายมีเสียงที่น่าเกรงขามแต่ก็เปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นดังมาคุณปู่ฉินเหลือบมองคนตระกูลชูอย่างหลักแหลมพวกเขากล้าดีท่านครับนิสัยของผมท่านก็รู้อยู่แล้วตระกูลฉินไม่มีทางเกิดเรื่องทำร้ายร่างกายกันหรอกครับอย่างมากก็แค่เรื่องในครอบครัวใช้กฎของบ้านจัดการก็เรียบร้อยคุณปู่ฉินชี้แจงท่านฉินถ้าเป็นคุณผมก็ไม่ห่วงหรอกแต่ผมได้ยินมาว่าวันนี้คนของตระกูลหลิวคนนั้นก็อยู่ด้วยอีกฝ่ายถอนหายใจท่านฉินผมรู้แล้วว่าคนนั้นกลับไปที่ตระกูลฉินเป็นหลานชายของคุณแล้วดูสิตอนนี้คนของตระกูลหลิวก็คือหลานสะใภ้ของคุณคุณต้องดูแลเขาให้ดีๆนะอย่าให้เขาทำผิดละถ้าทำผิดพลาดใหญ่หลวงผมก็ช่วยไม่ได้นะท่านวางใจได้เลยครับผมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ท่านเด็ดขาดคุณปู่ฉินเหลือบมองหลิวหรูเยี่ยนแล้วรับประกันอีกครั้งส่วนหลานสะใภ้ของผมเธอยิ่งไม่สร้างความเดือดร้อนให้ท่านหรอกครับมีท่านฉินรับประกันแบบนี้ก็ใช้ได้ผมให้พวกเขาถอนกำลังแล้วขอบคุณครับท่านหลังจากคุณปู่ฉินวางสายใบหน้าก็เย็นฉดุดน้ำแข็งขณะมองฉูจวินเซิงและฉินฟางหัวแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาหมดความสนใจที่จะพูดคุยกับสามีภรรยาคู่นี้แล้วไม่อยากพูดแม้แต่คำเดียวกลับเป็นคุณนายหลิวที่พูดแทงใจดำขึ้นมาประโยคหนึ่งตระกูลฉินย้อนไปสองรุ่นล้วนได้รับเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ชั้นหนึ่ง แต่ลูกหลานบางคนกลับไม่รู้จักรักษาไว้เลยอะไรนะชูจวินเซิงและฉินฟางหัวตกใจในทันทีเงยหน้ามองคุณปู่ฉินและคุณย่าฉินอย่างตกตะลึงคุณปู่ฉินและคุณย่าฉินไม่ได้มองชูจวินเซิงและฉินฟางหัวแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าอดีตลูกสาวและลูกเขยกำลังมองพวกเขาด้วยความตกตะลึงพ่อครับนี่เรื่องจริงเหรอชูจวินเซิงเอ่ยถามอย่างไม่อยากจะเชื่อแสดงว่าตระกูลฉินแม้จะไม่ได้ทำธุรกิจแต่กลับมีอำนาจสำคัญในแวดวงการเมืองงั้นหลายปีมานี้เขาพลาดอะไรไปบ้างคุณชูคิดว่าธุรกิจของตัวเองใหญ่โตขึ้นมาได้อย่างไรทำไมคุณชูทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดทุกคนไม่เคยสร้างความลำบากให้คุณชูเลยคุณชูคงไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนดวงดีหรอกนะฉินซินเยเว่เอ่ยปากอย่างเย็นชาฉินซินเยเว่ในนามยังคงเป็นลูกสาวบุญธรรมของชูจวินเซิงถูกลูกสาวบุญธรรมเหน็บแนมด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและสงบนิ่งชูจวินเซิงรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้าในทันที และกล้ามเนื้อใบหน้าของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงที่แท้ที่เขาประสบความสำเร็จในแวดวงธุรกิจอย่างราบรื่นก็เพราะบารมีของตระกูลฉินแม้ว่าตอนที่เขาแต่งงานกับภรรยาจะได้เซ็นสัญญาแบ่งแยกครอบครัวกับตระกูลฉินแล้วแต่ตระกูลฉินก็ไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะดังนั้นในสายตาของผู้มีอำนาจใหญ่โตพวกเขาก็ยังคงเป็นลูกสาวและลูกเขยของตระกูลฉินจึงได้เปิดทางสะดวกให้พวกเขามาตลอดไม่เคยสร้างความลำบากให้พวกเขาเลยแต่เรื่องพวกนี้พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยพ่อคะทำไมพ่อไม่เคยบอกหนูเลยชินฟางหัวก็มองคุณปู่ฉินอย่างไม่อยากจะเชื่อเช่นกันเธอใช้ชีวิตในบ้านตระกูลฉินมากว่ายี่สิบปีเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตระกูลฉินย้อนไปสองรุ่นล้วนได้รับเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ชั้นหนึ่งแม้แต่ฉินซินเยเว่และเด็กอีกสี่คนก็เพิ่งจะรู้หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยคุณปู่ฉินมองลูกบุญธรรมที่เลี้ยงมานานกว่ายี่สิบปีด้วยสายตาสงบนิ่งแต่ตอนนั้นลูกยังไม่รอให้พ่อแม่บอกความจริงก็พาแฟนกลับมาที่บ้านฉินแล้วสายตาที่น่าเกรงขามของคุณปู่ฉินกวาดผ่านใบหน้าของชูจวินเซิงแวบหนึ่งตอนนั้นพวกเราดูออกว่าคนคนนี้มีความทะเยอทะยานสูงย่อมไม่บอกเรื่องราวในอดีตของตระกูลฉินให้พวกลูกรู้พวกเราใช้ชีวิตเรียบง่ายมาตลอดจะไม่ยอมให้คนที่มีความประพฤติไม่ดีอาศัยบารมีของตระกูลฉินไปทำเรื่องเหลวไหลข้างนอกต่อมาพวกเราตัดสินใจรับเลี้ยงฉินซินเยเว่และเด็กกำพร้าอีกสี่คนซึ่งเป็นทายาทของวีรชนแต่กลับถูกพวกลูกคัดค้านอย่างหนักลูกถึงกับหนีออกจากบ้านไปอยู่กับชูจวินเซิงสายตาของคุณปู่ฉินฉายแววผิดหวังในที่สุดตอนนั้นพ่อก็รู้แล้วว่าชูจวินเซิงเป็นคนเห็นแก่ตัวส่วนลูกก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกสาวของตระกูลฉินดังนั้นเมื่อพวกลูกขอแบ่งแยกครอบครัวพวกเราจึงตกลงนี่ก็ยังเห็นแก่ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกหลายปีมิฉะนั้นแต่เดิมพวกเขาไม่จำเป็นต้องให้ทรัพย์สินแม้แต่สตางค์เดียวพ่อข้าฉินฟางหัวแทบจะพังทลายเธอพลาดเรื่องราวมากมายไปโดยไม่รู้ตัวเธอกับชูจวินเซิงคอยระแวงว่าฉินซินเยเว่และอีกสี่คนจะมาฮุบสมบัติของตระกูลชูผลคือตระกูลฉินไม่ได้สนใจทรัพย์สินของตระกูลชูเลยแถมตลอดหลายปีที่ผ่านมาสามีของเธอที่ได้รับการเปิดทางสะดวกจนรุ่งเรืองขึ้นมาได้ก็เพราะสถานะลูกเขยของตระกูลฉิน แต่พวกเขากลับไม่เคยกลับมาบ้านฉินแม้แต่ก้าวเดียวถ้าหากถ้าหากตระกูลฉินเอ่ยปากข้างนอกแม้แต่ครึ่งคำว่าตัดขาดความสัมพันธ์กับตระกูลฉูคนเหล่านั้นไม่มีทางช่วยเหลือสามีของเธอแน่คุณนายชูอย่าคิดมากไปเลยค่ะชินซินเยเว่ยังคงมีสีหน้าเย็นชาคุณปู่คุณย่าถึงแม้จะไม่เคยชี้แจงความสัมพันธ์กับตระกูลฉูแต่ก็เป็นเพราะผมทั้งนั้นถ้าไม่ใช่เพราะพวกคุณแย่งผมกลับไปที่ตระกูลฉูคุณปู่คุณย่าไม่มีทางให้พวกคุณได้กินบุญเก่าของตระกูลฉินหรอกจมูกผมแสบขึ้นมาเล็กน้อยผมถูกคนตระกูลฉูทำร้ายจนใจสลายตระกูลฉินก็เช่นกันไม่ใช่หรือคุณปู่คุณย่าเลี้ยงฉินฟางหัวมานานกว่ายี่สิบปีกลับถูกทอดทิ้งอุตส่าห์ใช้ทรัพย์สินครึ่งหนึ่งแลกหลานชายมาได้ก็ถูกสามีภรรยาอกตัญญูที่กลับคำคู่นี้แย่งกลับไปอีกและการแย่งฉูเยเวียนไปก็เพียงเพื่อเลือดของเขาเท่านั้นพ่อครับแม่ครับผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วชูจวินเซิงร้องให้โฮพลางพุ่งเข้าไปหาคุณปู่ฉินและคุณย่าฉินจับตัวเขาไว้หลิวหรูเยี่ยนเอ่ยปากอย่างเย็นชาบอดี้การ์ดตระกูลหลิวรีบเข้ามาดึงตัวเขากลับไปที่เดิมทันทีปล่อยฉันนะปล่อยฉันพ่อครับแม่ครับผมรู้ว่าผิดไปแล้วจริงๆพวกท่านยกโทษให้ผมเถอะนะครับยกโทษให้ผมเถอะเรามีความสัมพันธ์พ่อลูกแม่ลูกกันมากว่ายี่สิบปีนะครับชูจวินเซิงดิ้นรนอยู่ในมือของบอดี้การ์ดไม่สำเร็จร้องให้โฮชูจวินเซิงรู้ว่าชูเยียนกลับมาที่ตระกูลฉินแล้วหลิวหรูเยี่ยนเป็นหลานสะใภ้ของตระกูลฉินขอเพียงชูจวินเซิงได้รับการอภัยจากพ่อแม่บุญธรรมเขาก็ยังคงเป็นลูกชายของตระกูลฉินหลิวหรูเยี่ยนก็จะเห็นแก่หน้าของผู้อาวุโสทั้งสองของตระกูลฉินไม่ทำอะไรเขาและอันที่จริงชูจวินเซิงก็เสียใจจริงๆชูจวินเซิงไม่คิดว่าพ่อแม่บุญธรรมของตนจะมีอำนาจมากมายขนาดนี้ชูจวินเซิงเสียใจจริงๆที่ตอนนั้นทำแบบนั้นลงไปคนเราต้องรู้จักเผื่อทางถอยไว้บ้างไม่อย่างนั้นจะมองหน้ากันไม่ติดหนวกหูจังสีจิ้งรันนั่งไขว่ห้างอย่างเกียจคร้านเรื่องดราม่านี้เธอไม่ค่อยอยากจะเผือกเท่าไหร่เธออยากเผือกเรื่องดราม่าของเพื่อนรักมากกว่าหนวกหูจริงๆหลิวเมิ่งเหยาเหลือบมองคุณปู่ฉินและคุณย่าฉินเมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสทั้งสองไม่ไหวติงเห็นได้ชัดว่าตัดใจจากชูจวินเซิงแล้วจึงโบกมือสั่งบอดี้การ์ดให้อุดปากเขาครับคุณหนูสามบอดี้การ์ดตระกูลหลิวไม่ลังเลหยิบผ้าออกมาหนึ่งผืนยัดเข้าไปในปากของผมอย่างหยาบคายเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ต่างๆในวันนี้บอดี้การ์ดตระกูลหลิวคาดการไว้หมดแล้วพวกเขามีเครื่องมือทุกอย่างทั้งเชือกทั้งกระบองไฟฟ้าทั้งผ้าอุดปากหรือแม้แต่เทปกาวปิดปากพวกเขาก็เตรียมมาพร้อมพวกคุณพวกคุณชูจวินเซิงเห็นคนตระกูลหลิวทำกับชูเซิงแบบนี้ร่างกายก็สั่นสะท้านรุนแรงขึ้นช่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเอาเสียเลยตอนนี้ยังไม่ถึงตาคนตระกูลฉูพูดหลิวเมิ่งเหยาเหลือบมองชูจวินเซิงแล้วสั่งบอดี้การ์ดตระกูลหลิวว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคนตระกูลฉูคนไหนเปิดปากพูดก็อุดปากเขาให้หมดครับคุณหนูสามทันใดนั้นคนตระกูลฉูก็หน้าแดงก่ำอับอายจนถึงขีดสุดวันนี้พวกเขาไม่มีศักดิ์ศรีเหลืออยู่ที่นี่เลยแต่เมื่อเห็นฉูเซิงที่เป็นลูกบุญธรรมของตระกูลฉินยังถูกทำแบบนี้และหลิวหรูเยี่ยนชูเยียนรวมถึงคนตระกูลฉินก็ไม่มีทีท่าว่าจะช่วยฉูเซิงเลยพวกเขาที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลฉินเลยย่อมไม่กล้าไปหาเรื่องคนตระกูลหลิวอีกหลังจากคนตระกูลฉูเงียบลงหลิวเมิ่งเหยาก็มองไปที่ฉินจื้อเต๋อคุณหมอฉินเริ่มได้แล้วฉินจื้อเต๋อริมฝีปากขาวซีดสองเท้าอ่อนแรงจนโซเซเดินไปข้างหน้าเมื่อสามปีก่อนคุณหนูมาหาผมกระทันหัน